สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดี FC พี่จ่าทุกท่านนะครับ คลิปนี้ห้ามพลาดครับพาพี่น้องมาเบิ่งงัวทองโตงามๆครับพี่น้องครับเป็นบรามันลูกผสมแดงๆโตใหญ่ๆนะครับหลัก3นะครับ อยู่บ้านสหกรณ์นิคมตำบลหน้าหวาอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญครับ เป็นงัวทองครับพี่น้องอ่ะเบิ่งรายละเอียดนำกันเลยครับห้ามพลาดนะครับงามแห้ง เดี๋ยวเบิ่งงัวนำกันเลยครับพี่น้องครับห้ามพลาดนะครับ เป็นบรามันลูกผสมนะครับท้ายสูง147นะครับ สถานะตอนนี้ท้องได้3 เดือนนะครับ ตรวจท้องแล้วโดยอัลตราซาวด์ครับ ประกันท้องครับ แดงๆใหญ่ๆหนาๆจังสี่ลึกๆจังสี่นะครับ เปิดไว้ 37,000 ครับพี่น้องครับ แบ่งปันงัวแม่บอกนะครับ 37,000ต่อรองได้ครับส่งฟรี150 กิโลครับพี่น้อง ต้องบอกว่า งามแห้งนะครับ งามแห้ง สมัยก่อนตอนเป็นสาวทองแรกพี่น้องเอ้ยราคาบ่ต้องเว้าถึงนะครับ อ่ะท้ายสูง147บวกลบครับพี่น้อง47เลยนะครับ เคยไปดูกันหนึ่งโต โตที่สองในท้องครับ ปากกันท้องนะครับเจ้าของเก่าสมหลอดมาแต่ว่าใบหายนะครับใบหลอดหายเอานะครับ ตัวท้องแล้วโดย อัลตราซาวด์ครับ37แดง หนาลึกนะครับบามัน ก็จะมีตำหนินะครับ ฟังหูเพิ่น เกาะน้ำมักจับฟังสายครับพี่น้องนี่ครับ ฟังสายเด้อ ถ้าหู บอแวงจังสี่นะครับ ราคาหลักสามหายากพี่น้องซื้อบ่ได้พร้อมนะครับ จมูกดำบ่ฉีกบ่แวงครับคลิปหูดำเขาบ่อยแต่งสดดีนิสัยเชื่องแห้งๆนะครับเชื่องแห้งเลยขวัญจับอยู่หม่องนั่งทับนะครับ37นะครับ มีตำหนิจุดเดียวครับตรงหูเพิ่น นะครับ คาหูบัวก็น้ำมักจับพี่น้องเอ้ยนะครับ ผมว่าทุกงอติดไปไก่แห้งราคา นะครับ เอาเลิกนะครับ นี่พี่น้องหนังข้อนะครับ นี่ตัวนี้เป็นลูกหลอดนะครับ แต่ว่าใบหลอดบ่มี อ่ะเล็บกว่าเท่าปกติครับประกันท้อง3 เดือน สมหลอดมาแต่ว่าใบหลอดหายนะครับขวัญจับจุมองนังทับนะครับ เป็นงัวที่แดงงามดี หู้นะครับหู้แห้ง นะครับขวัญจับจุมองนังทับนะครับ ตัวใหญ่ สูง147นะครับนุ่มกับซีเต้าครับนี่คานการไม่ลูกหนึ่งโตนะครับน้ำลางสวยนะครับ ลามมาเลย เชื่องแห้งนะครับ ห้อง37นะครับประกันทองครับค่าทุกค่าถอนนะครับ ประกันให้15 มือนะครับ เพิ่นอยากเขาห่มพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวให้เบียงอีกฝั่งหนึ่งนะครับปลาลูกปะออกไปข้างนอกปลาลูกปะ ไปเร็วออกไปนะครับหูเด้อพี่น้อง บ่เตะบ่ถีบนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปจะเบียงให้ โอ้โหใหญ่ไร อ่ะออกไปแล้ว ดันถ่ายเอาหูไร อ่ะเอาอีกเอาอีก ย่างครับพี่น้องไอ้เบิ้ง นะครับ 37 ราคานี่ครับบราห์มันลูกผสมนะครับ แดงอีหลีนะครับ อ่ะเพศดำนะครับ พ่วงหางดำมือกับสั้นๆพี่น้องเอ้ยนุ่มสีเต่าครับ ประกันทองนะครับเด้ออ่ะเบียงไปลูกเบียงไปเพิ่นหูนะครับเพิ่นหู หูแห้ง หัวใหญ่แต่วันนี้ไซส์ดีนะครับ กินเก่งพร้อมนะครับนี่ เหลี่ยมเลิกดีนะครับ 37,000ราคานี้ยังต่อรองได้ส่งฟรี150กิโลครับประกันทอง3เดือนนะครับผู้ใดหาแม่บอกแม่พันธุ์เขาคอกครับ ราคาหลักสามนะครับตาก็ที่มีตรงหูเพิ่นแหละครับพี่น้องก็น้ำมักจับนะครับตะดนนั่นแหละนะครับนี่ ตามภาพนะครับ ถ้าบ่ถ้าหูบอกก็น้ำมักจับพี่น้องเอ้ยงอนจะไปไกลไกลแห้งอีหลีนะครับอยู่พี่จาก็หลายมือแล้วนะครับอ่ะบ่เตะบ่ถีบครับพี่น้องนุ่มสีเต่าครับ สนใจโทรมานะครับอาเล็บหน้าเบิ้งคักโหลดนะครับเล็บหลังลูกถอนประกันให้ครับ15มือนะครับท้องประกันให้อู้มาห่อนแต่ละนั่นล่ะเขาก็บ่อยแต่งครับพี่น้อง เป็นลูกที่สองในท้องนะครับ เอามาถึกใจโทรมานะครับ37,000นะครับประกันท้องครับ3เดือนนะครับ ตรวจท้องเรียบร้อยนี่ครับจมูกกะบ่ฉีกนะครับ สีดำนะครับคลิปหูดำอ่ะยิ้มงามลูกยิ้มงามนะครับ เชื่องไรพี่น้องบามันตัวนี้ สูง147พี่น้องใหญ่ด้วยครับใหญ่ <laughs> แดงพร้อม เห็นสีแล้วใจละลายพี่น้องเอ้ยเอาไปเลี้ยงเอาครับพี่น้องครับ กินเก่งนะครับ กินเก่งอ่ะเบิ่งทางยางเพิ่นเอ้ยโพดนะครับตาสมัยง้อแพงๆเด้อพี่น้องเด้อช่วงนั้นมีนาสิ7-8 หมื่นง้อตัวนี้คือหลักแสนก็ได้ <laughs> นี่ครับหลังเพิ่นอ่ะเลี้ยงอีกเลี้ยงอ่ะเบิ่งฟังควายอีกรอบครับพี่น้องนี่ครับ37,000สูง147ท้อง3เดือนครับ ต้องบอกว่านาเลี้ยงนะครับ นี่เป็นตัวใหญ่นะครับ สีแดงเข้มดีนะครับนิสัยดีแล้วก็สดพร้อมนะครับ เป็นลูกที่สองในท้องนะครับเด้อนะครับขวัญจับไปหมดนะครับ เครื่องโบดนะครับ กินเก่งนิสัยดีนะครับบ่ส้นงัวหน่อยพี่น้องเอานะครับทุกถอนประกันให้ครับทองประกันให้นะครับ เป็นบรามันลูกผสมตัวนี้นะครับก็ที่มีตำหนิตรงหูฝั่งซ้ายนะครับฝั่งขวาบ่เป็นหยังนะครับยางเข้ามาหาพี่จานะครับบ่ส้นบ่หยังครับพี่น้องหูหูแห้งนะครับงัวตัวนี้นิสัยดีแห้งหลักสามครับพี่น้องแบ่งปันหลักสามนะครับ เอาประกันท้องนะครับบรรยากาศ5 โมงอู้หอนไรพี่น้องเลยนะครับ เบอร์ไลน์กับเบอร์โทรเลยครับเด้อเบอร์น้อง เบอร์ไลน์เบอร์โทรเลยนะครับ นี่เบิ่ง เบิ่งไกลๆนี่อู้ตัวใหญ่แห้งเลย ตอนนี้ทางท้อง3 เดือนกว่า3 เดือน นะครับจับได้ครับพี่น้องงัวเชื่องนะครับ เด้อตัวใหญ่นิสัยดีครับนาเลี้ยงครับตัวนี้ นะครับ เป็นลูกที่สองในท้องครับ ประกันท้องนะครับ เอาสูง147บวกลบครับท้อง3 เดือนครับ ประกันท้องครับ37ห้องครับ รวมทรง150 กิโลนะครับ ก็มีจุดนี่เพิ่นก้อนน้ำมังจับนะครับฝั่งซ้ายฝั่งขวาปกติดีนะครับ แต่ว่าราคามันเล่าใจเพราะว่างัวเหลี่ยมโตดีพี่น้อง นะครับ ตัวใหญ่โครงสร้างใหญ่ สีแดงงามแล้วก็เหลี่ยมโตดีนิสัยดีนะครับ ได้เบิดทุกอย่างเลย เอา นะครับห้องไป37นะครับ ต่อรองไหนส่งฟรีกะ150 กิโลนะครับโทรมาในการฮ้อนไลฟ์พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวพี่จ้านะครับจะเอาเพิ่น เข้าห่มล่ะนะครับยืนตากแดดกันนะร้อนเติบฮ้อนได้พี่น้องฮ้อนแห้ง โอ้โหได้พี่น้อง <laughs> หูแห้งตัวใหญ่ก็ว่าพี่จ้าทุกโตเลยในขอกครับอ่ะตัวทองเลยจะเศร้าแล้วนะครับเดี๋ยวพี่จ้า ให้เพิ่นยางโซ่นะครับสักหน่อยปะดุปะ ปะยางโซ่จังหน่อย ครับยางโซ่ นะครับ ไม่วัดพี่จ้าทีมคอรอนะ